ทรงพยากรณ์เฉพาะเรื่องอริยสัจสี่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าโลกเที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือพระเจ้าข้า โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกเที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่า โลกไม่เที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกไม่เที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าโลกมีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกมีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้น เป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้น เป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้น เป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีก นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มี นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มี นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้ นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้ นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุอะไรเล่าข้อนั้นข้อนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ทรงพยากรณ์ โปฏฐปาทะเพราะเหตุว่านั่นไม่ประกอบด้วยอัตถะไม่ประกอบด้วยธรรมะ ไม่เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัด ความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงพยากรณ์ โปฏฐปาทะ ข้อที่เราพยากรณ์นั้นคือนี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุอะไรเล่าจึงทรงพยากรณ์ โปฏฐปาทะเพราะเหตุว่านั่นประกอบด้วยอัตถะประกอบด้วยธรรมะ เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัด ความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เหตุนั้นเราจึงพยากรณ์